บ้านตุ๊กกี้ชิงร้อยเผยปมครอบครัวฝ่ายชายไม่รู้จักพอ เป็นประเด็นร้อนจริงๆสำหรับข่าวโลกสองใบล่าสุดตลกสาวตุ๊กกี้ชิงร้อย ก็ปูดประเด็นขึ้นมาอีกรอบ ออกมาโพสต์แฉรัวๆเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นในครอบครัวของตนเอง โดยเจ้าตัวได้ระบายความในใจผ่านเฟซบุ๊กว่าเป็นคุณจะทำยังไงถ้าผัวคุณมีบ้านอีกหลัง แต่ต่อหน้าทำดีมากรักลูกรักเมียลับหลังแบ่งเงินไปเลี้ยงอีกหลัง วงเล็บไอ้เลว ไม่เคยคิดเรื่องนี้จะเกิดกับคนในครอบครัวของตนเอง น้องเอ้ย เธอมีลูกตั้งสองคน เธอน่าจะเห็นใจคนที่มีลูกเช่นกัน หยุดนะ พี่ขี้เกียจคุยกับทนาย โลกนี้ทำไมมันน่ากลัว มันหายากแล้วหรอ ผู้ชายไม่มีพันธะ การเป็นเสาหลักครอบครัวมันเหนื่อยนะ มันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องของเรา แต่นี่คือเรื่องของคนที่เรารักและพร้อมจะปกป้อง ล่าสุดฝ่ายชายขอมีโลกสองใบโดยการยอมจ่ายเงินหรอ เก็บไว้จ่ายทนายเหอะ มึงอินกับข่าวมากไปหรือเปล่า ถึงเอามาใช้ มีด้วยหรอ จังไรหรือเปล่า คิดว่าครอบครัวเมียเขาจะยอมหรอ คลิปและภาพพร้อมปล่อยมาก แลกกับโลกของคุณและเมียน้อย วงเล็บคำว่าซื่อสัตย์เท่ากับเมียซื่อๆกับผัวสัตย์สัตย์เริ่มจุดๆไม่มีหรอกโลกสองใบ มีแต่ผู้หญิงที่เป็นชู้กับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอด่าคู่ไม่แบ่งพอๆกันมีสติความดีความชอบ กรรมเกิดมาจากการกระทำยับยั้งชั่งใจละเว้น ของเขาของเราใจเขาใจเราคุยกันแล้ว เตือนสติก็แล้วสาบานก็แล้ว กราบตีนแม่กูละก็แล้ว เจรจาละก็แล้ว สี่สายคุยกันก็แล้วก็ยังไม่หยุดไม่รู้จะทำยังไงมันคงถึงเวลา แล้วละปีกว่าละที่เดือดร้อนใจมาตลอด พอเหอะเลิก คุยกันดีๆ ไปคุยกันที่ศาลจบ เตือนกันไม่ฟังมันก็ต้องพังกันคนละข้าง ฮัลโหลไม่ใช่สามีหนูนะคะ สามีหนูดีล่าสุดตุ๊กกี้สุดารัตน์โพสต์ซึ้งครอบครัวรัก สิบแปด ปี บูบี้ จับมือผ่านเรื่องราวมาครบขอบคุณความทุ่มเทจริงใจลั่นไม่เปลี่ยนไปรักใครแน่นอน แต่งงานใช้คู่ชีวิตมาจะครบ ห้า ปีเต็ม ในวันที่ ห้า ธันวานี้แล้ว แต่เส้นทางความรักของตลกสาวชื่อดังตุ๊กกี้สุดารัตน์กับแฟนหนุ่มบูบูกำธรโพน้ำคำยั่งยืนยืนยาวมากกว่านั้น เพราะทั้งคู่ฝ่าฟันและเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาตลอดจนครบ สิบแปด ปีแล้วในที่นี้ สาวตุ๊กกี้โพสต์รูปคู่กับสามีพร้อมข้อความสุดซึ้งว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สิบแปด ปีรักของเราวันที่ สาม ธันวาสวัสดี สิบแปด ปีที่เหมือนเดิมมาตลอดขอบคุณความจริงใจขอบคุณความทุ่มเทในทุกเรื่องราวเราผ่านอะไรมาเยอะเกินแต่การผ่านมาแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำตารอยยิ้มเสียงหัวเราะเราก็เจอมาหมดจนครบ สิบแปด ปี ชีวิตรักก็ไม่ต้องการอะไรละ เมื่อพอก็จะพักใช้กับทุกเรื่องเหมือนความรักก็เช่นกัน เราพอนานละรักเราสมบูรณ์นานละ สุดที่รักของฉัน น่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู อาจไม่หวานไม่ขมตัวฉันไม่รู้ แต่ถ้ามีเธออยู่มันเปรี้ยวใจ มีแต่เธอคนนี้เท่านั้นไม่มีวันเปลี่ยนไปรักใคร ขอเรียกเธอว่าเปรี้ยวใจ เรานับหนึ่งค่อยๆไปให้ถึงร้อย เราไม่เคยนับร้อยลดลงถอยลง รักเด้อไอ้บู้ นายไม่เปลี่ยนใจเราเลยไม่เปลี่ยนแปลง